ข้อนี้นะคะเมื่อพิจารณาจาก choice แล้วเนี่ยเขาจะถามเรื่องคำบอกปริมาณ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำข้อสอบเกี่ยวกับการถามคำบอกปริมาณนะคะ เราจะต้องโฟกัสอยู่ สอง จุดก็คือ หนึ่งคำบอกปริมาณนั้นใช้กับนามเอกพจน์หรือนามพหูพจน์ แล้วก็ สองคำบอกปริมาณนั้นใช้กับ verb เอกพจน์หรือพหูพจน์ค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูที่โจทย์กันเลยค่ะ เน้นดูหลังช่องว่างก่อนเลยนะคะทุกคนเราเจอคำว่า department คำนี้นะคะลงท้ายด้วย ment แบบนี้เป็นคำนามแน่นอน แล้วก็เป็นคำนามที่เป็นเอกพจน์เนื่องจากไม่มี s หรือ es ลงท้าย เราก็มาดูที่ choice กันเลยค่ะ choice ไหนที่ใช้กับคำนามเอกพจน์ไม่ได้ เราตัดทิ้งก่อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดข้อที่ สอง ค่ะ เพราะว่า many จะต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์ ส่วนข้อที่ตัดได้อีกก็คือข้อ หนึ่ง นะคะ a lot คำนี้นะคะถ้าจะตามด้วยคำนามจะต้องมี of ก่อนเสมอ ดังนั้นข้อนี้ไม่มี of เราก็ตัดได้เลย ส่วนต่อมานะคะ เหลือแค่ข้อ สาม กับข้อ สี่ เรามาดูกันก่อนเลยค่ะคำว่า much เนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ซึ่งคำว่า department ตัวนี้นะคะ ขอแปลนิดนึง แปลว่าแผนก ซึ่งแผนกเนี่ยมันก็จะสามารถนับได้ว่ามีแผนกที่ หนึ่ง แผนกที่ สอง แผนกที่ สาม แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กับ much ไม่ได้แน่นอน ดังนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องตอบข้อ สี่ คือคำว่า every ถ้าเกิดใครใช้การแปลก็แปลได้ค่ะ แต่แปลแค่เป็น subject บวก verb ก็พอ ก็คือทุกทุกแผนกถูกเชิญให้ไปร่วมงานเลี้ยง แค่นั้นเอง เนาะ